ติดตาม การแก้ไขปัญหาทุเรียนใบเหลือง สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คนเกษตรมือใหม่นะครับ ก็จะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับมา ติดตามดูนะครับ ทุเรียนสองต้นนี้นะครับ ที่ผมได้แก้ไขนะครับได้ปรับได้แก้ไปเนื่องจากเขาเป็นใบเหลืองนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ ที่ผมไม่ไม่เคยบอกนะครับว่าดินแถวนี้นะครับแต่ก่อนอผมลืมลืมบอกไปว่า เป็นลักษณะดินก้นสระนะครับแต่ก่อนจะมีสระอยู่ตรงนี้นะครับก็ขุดก็จะเอาดินขึ้นมา แต่ผมแต่ผมก็พยายามปรับแต่ง ดินโคนต้นเขานะครับ ก็พยายามหาดินที่อื่นมาใส่นะครับ ก็ทำเป็น โคกขึ้นมานะครับ มาติดตามดูนะครับหลังจากที่ผมได้ ทำการนะครับ พรวนดินนะครับพรวนดินรอบๆโคนต้นเขาเนี่ยเป็นการปรับแก้เนื่องจากเขาใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองแล้วก็ ใบใบไม่เขียวไม่เขียวเข้มนะครับ ก็การปรับก็โดยการพรวนดินแล้วก็นำดินใหม่มา มาใส่เสริมบ้างนะครับ อ่าแล้วก็ให้ปุ๋ยไปนะครับ ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยสูตรอ่าก็ให้เสมอไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ให้เสมอไปก่อนกับอินทรีย์นะครับก็สิบห้าสามตัวนะครับ ก็จะมีไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนี่แหละครับก็ เป็นธาตุหลักเขานะครับ ธาตุหลักแล้วก็ ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ผสมกันนะครับ นี่นะครับ มาวันนี้เขาก็มียอดแล้วนะครับ หลังจาก ไม่ค่อยมียอด ทุเรียนต้นนี้นะครับทุเรียนต้นนี้นะครับ เขาจะเป็นลักษณะเขาจะป่วยนะครับ ป่วยมานานเลยนะครับเนี่ย ก็ป่วยมานานนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมียอดนะครับแล้วก็ใบจะอยู่ทรงลักษณะนี้นะครับ แต่ก่อนก็เป็นใบหงิกใบงอนะครับเนื่องจากเพลี้ยลงเยอะ ผมก็ ผงใส่เพอร์เมทินมา โรยให้แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงมานะครับเขาก็ค่อยๆฟื้นมานี่ครับ ยอดเขามียอดนะครับวันนี้เขามียอดแล้วนะครับ อ่านี่ครับหนึ่งเดือน <laughs> เป็นใบดาบเป็นใบดาบแล้วนะครับ ที่แผลแล้วก็มีนะครับเนี่ยแผลแล้วเริ่มแผลแล้วก็มีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าเอ่อ นี่ครับแผล ก็มีแมลงเจาะแมงจีนูนมากัดเหมือนเดิมนะครับอ่า ห้ามยากห้ามแมงจีนูนนะครับ นะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับต้นนี้อ่าต้นที่ป่วยนะครับก็ป่วยมานานแล้วก็เพิ่งจะมียอดแล้วก็มา ทำการบำรุงรักษาให้อ่าดูอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆอ่าต้นนี้เหลืองกว่านะครับออกเหลืองเหลืองกว่าต้นตะกี้นะครับนี่ครับแต่ตอนนี้ใบยังเหลืองอยู่ แต่ มียอดนะครับ มียอดเอ่อน่าจะ น่าจะออกทุกกิ่งทุกก้านนะครับ เพื่อนๆนี่นะ อ่านี่นะครับตอนนี้นะครับเนี่ยใบเขาเนี่ยยอดยอดขึ้นมานะครับ มีทุกกิ่งนะครับ มีทุกกิ่งแทบทุกกิ่งเลย อ่ะดูนะครับนี่นะ อ่าทุเรียนหมอนทองนะครับ อ่าส่วนที่ส่วนที่เขาเหลืองก็ปล่อยเขาเหลืองไปนะครับ เพื่อนๆนะ ผมคิดว่าแต่ว่าถ้าเป็นใบใหม่มาเนี่ย ค่อยมาดูกันนะครับว่า เขาจะมีใบเขียวเข้มไหมนะครับหลังจากที่ให้ ปุ๋ยนะครับ สุดเสมอไปนะครับสิบห้า สามตัวเนี่ยนะครับ ก็ลองดูนะครับให้พื้นฐานก่อน เดี๋ยวค่อยมาปรับแก้กันอีกทีนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ โคนต้น โคนต้นนะครับ ผมก็จะขอ พูดเรื่องโคนต้นนิดนึงนะครับ การลักษณะเลือก ลักษณะเลือกการเลือกซื้อต้นพันธุ์เนี่ยครับ โคนต้นตรงนี้นะครับ โคนต้นต้นต้นนี้ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับผมก็จะมาแกะนะครับแกะรอบๆโคนต้นเนื่องจากนะครับ เนื่องจากดินโคนต้นดินเบ้าดินเบ้าดินดินตุ้มเขาเนี่ยนะครับ ที่มากับต้นพันธุ์เขาแข็งนะครับดินแข็ง คือผมผมพิสูจน์แล้วนะครับก็รดน้ำไปเนี่ย ลองดูสังเกตดูนะครับ น้ำแทบจะคือพอรดไปสักพักเนี่ยมาแกะดูก็แข็งเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับการเลือกซื้อต้นพันธุ์บางทีเราก็ต้องเอา อ่าเลือกอ่าตุ้มที่มันดินนุ่มๆนะครับเพื่อนๆ อ่าจะต้องสังเกตนะครับ ดินนุ่มเนี่ยรากเขาจะเดินง่ายแต่ต้นนี้ดินแข็งแต่ผมก็มาทำการแกะ นะครับแกะออกแซะออกแล้วก็มา ทำการพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้นะครับ อ่านี่นะครับอ่า ติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับ ตอนนี้ใบเขาตั้งนะครับใบเขาตั้งปรุงอาหารนะครับ ก็มีแดดรำไรบ้างนะครับตอนนี้ฟ้าครึ้มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาติดตามกันแค่นี้นะครับเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ สองต้นนี้ที่ได้ทำการแก้ไขปรับปรุงเรื่องของใบเหลือง ส่วน เขาจะเป็นอย่างไรก็ มา ปรับแก้กันอีกทีนะครับ เดี๋ยวรอรอ รอยอดใบชุดนี้ แผ่ออกมาก่อนนะครับ ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะครับผม ถ้าถ้าโอเคก็ ค่อยๆปรับไปนะครับจะใส่อะไรก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอปิด ประธานไฟครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ